สวัสดีครับ วันนี้ เป็นคลิปแรกนะครับ จะมารีวิวคีย์บอร์ด ของ OKER ชื่อรุ่น S7 นะครับ เป็น คีย์บอร์ด gaming ราคาประหยัดนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 400 บาท ไม่น่าจะเกิน 450 หรือเกิน 500 ถ้าเกินกว่านี้ก็แพงแล้วครับ นะครับ วันนี้ก็ เป็นคีย์บอร์ดที่ เปลี่ยนสีไฟได้ เอาไว้เล่นในที่มืด เปลี่ยนสีไฟได้3สี มี สีแดง สีม่วง และสีน้ำเงินนะครับ คุณสมบัติหลักๆก็ backlight นะครับ ปรับสีได้ ปรับความสว่างได้ 3 ระดับ แล้วก็ มี anti-ghost ในนี้ในกล่องแปะไว้ว่า 19 คีย์ แต่ใช้งานจริงๆก็ ไม่น่าจะเกิน 12 เท่าที่ลองมานะครับ แล้วก็เป็นพอร์ตเชื่อมต่อแบบ USB นะครับ รับรอง Windows 8 ด้วย มีปุ่ม Multimedia Key ด้วย แล้วก็ดูด้านหลังครับ ก็ตามนี้ครับ เดี๋ยวจะลองดูตัวคีย์บอร์ดกันนะครับว่า มันเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไง นี่ครับ ตัวคีย์บอร์ดนะครับ หน้าตาคล้ายๆ Mechanical Keyboard แต่จริงๆมันเป็น ปุ่ม Rubber เสียงกดก็ประมาณ ไม่ดังมาก กดกำลังดีนะครับ เหมาะกับการเล่นเกม หรือพิมพ์งานใช้งานทั่วไปได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวลองแกะปุ่มนะครับ งั้นเอาไปเลย เอา นี่นะครับ ตัวปุ่ม เป็นยางนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวใส่ไปก่อน ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูไฟนะครับ อันนี้สีน้ำเงินนะครับ ไฟ ปรับสีได้ ก็ สีแดง สีม่วง สีน้ำเงิน ปรับระดับไฟ สว่างได้3ระดับนะครับ มี ได้3ระดับ มีปุ่มปิดด้วย ปิดไฟได้ นะครับ ทีนี้ลองมาดูใน เวลามืดกันว่ามันจะสว่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ปิดไฟแล้วนะครับอันนี้ไฟก็ เดี๋ยวลองปรับระดับไฟก่อน ถามว่าชัดไหม ในเวลาเล่นตอนคืน ชัดครับไฟชัดมากสว่างมากให้ความสว่าง เดี๋ยวลองเปลี่ยนสีไฟสีอื่นดูก่อน สีม่วง ก็ถือว่าค่อนข้างชัดนะครับ ในที่มืด ลองดูสีน้ำเงินครับ สีน้ำเงินลองปรับไฟก่อนนะครับ โดยรวมมองด้วยสายตาเปล่า ชัดครับชัดมากๆสามารถใช้งานในที่มืดได้เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบAnti Ghost ดูว่าจะกดได้กี่ปุ่มอย่างที่ทางหน้ากล่องหรือทาง OKER เคลมมาว่า สามารถกดได้19ปุ่มนะครับเดี๋ยวจะลองดูกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8เอาใหม่เอาใหม่นะครับ10 9 10 11โอ้ยไม่มีมือ <laughs> นิ้วไม่มีกดแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ไม่เกินนี้ ประมาณ5 6 7 8 9 10 11ประมาณ11 12ได้11โดยประมาณนะครับ ไม่เกินนี้12ปุ่มครับ ได้แค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วต่อการเล่นเกม คงไม่มีใครกดได้ถึง 15-16 ปุ่มนะครับ นอกจากว่าจะเอามือทุบคีย์บอร์ดนะครับ ก็ โดยรวมหน้าตา เปลี่ยนสีไฟ แล้วก็ปุ่มมัลติมีเดีย ก็ ต้องกดผสมกันนะครับมันถึงจะใช้ได้ เดี๋ยวดูด้านหลังครับ ด้านหลังนี่ จะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอตัวรองฐานปรับระดับ สูงต่ำได้ปรับไม่ได้นะครับ คือฟิกมาเลย แล้วก็ ตัว ฐานนี่รู้สึกจะเป็นเหล็ก ซึ่ง ใช้ไปนานๆคิดว่าน่าจะเป็นสนิมแต่ว่าก็ ไม่รู้อะไรจะเจ๊งเหมือนกันว่าคีย์บอร์ดหรือว่า สนิมจะมาก่อน โดยรวมแล้วถือว่า เนื้องานค่อนข้างโอเคนะครับ ปุ่มยางนี่ก็ เหนียวเหนียวดีน่าจะวางแล้วก็ไม่ลื่นกันลื่นได้เป็นอย่างดี สายก็จะเป็นแบบว่า USB นะครับพอร์ต USB ธรรมดา เป็นสายยาง ไม่ได้เป็นสายถักนะครับ ดูตัวฐานก็คีย์บอร์ดค่อนข้างดีไซน์มาลงตัว สมราคา ไม่แพงมาก น่าจะกันน้ำได้ กันแบบว่าประมาณว่า ระบายน้ำได้ดี เพราะดูตัวปุ่มนี้มันจะทำแบบเป็นแยก อิสระหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ใช่ เป็นตัวแยกอิสระ แกะดูก่อน ขอแกะนะครับ น่าจะทำมาระบายน้ำได้ค่อนข้างดีเวลาน้ำหกนะครับ เช็ดอะไรก็น่าจะง่ายกว่า ก็ โดยรวม โอเค อ๋อลืมบอกไป ในกล่องมี คู่มือการใช้งานด้วย เป็นกระดาษ บอกวิธีการเปลี่ยนไฟของคีย์บอร์ดและวิธีเปิดปิดระดับแสงไฟนะครับสำคัญมากเพราะ คีย์บอร์ดตัวนี้ เด่นเรื่อง ไฟนั่นเอง นะครับ แล้วก็มีเป็นภาษาอังกฤษ ก็ลองดูครับคีย์บอร์ด OKER S7 หาซื้อได้ไม่ยากราคาไม่แพงหลักร้อย คุ้มค่า ไหม ไปลองกันดูครับ ว่ามันจะคุ้มค่าไหมสำหรับวันนี้ ก็ ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากที่รับชมคลิปครับสวัสดีครับ